สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูพลังงาน Random นะคะ ในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรกับเราและคิดอะไรอยู่นะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ที่เกี่ยวกับเราไพ่ The Magician คนคนนี้กำลังวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ 6 เหรียญ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทำอะไรแบบดูลึกลับดูแบบว่า คือเหมือนกับกำลังเล่นเกมอะไรบางอย่างอยู่ คนนี้เป็นคนที่ เอาตัวรอดเก่งนะคะ แล้วก็เขาก็รู้วิธีว่าเขาจะทำยังไงให้คุณกลับมาในชีวิตของเขาเหมือนเดิมด้วยนะ Six of Cup เนี่ย ในตอนนี้เขาน่าจะกำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยนะคะ คุณกับเขามีความทรงจำอะไรบางอย่างด้วยกันนะบางคนน่ะ คุณอาจจะไปเนี่ย เหมือนกับ เคยไปกินอะไรด้วยกันหรือเปล่า นะคะ ไปแบบคาเฟ่อะไรแบบนี้ไปถ่ายรูปอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ เขามีความทรงจำตรงนั้นนะ หนึ่งไม้เท้าแน่นอนอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะมาขอโอกาสคุณนั่นแหละนะคะ แต่มองว่า ในตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะยังไม่ค่อยพร้อม เขากลัว เขากลัวการที่เขาจะต้องเข้าหาคุณ หรืออาจจะกลัวกับการเปิดใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีบาดแผลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาขยาด หรือทำให้เขาแบบ ไม่กล้าที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ก็ได้นะ หมอน้องมองว่าเขาเองก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยเนาะ ยังมีความรักให้กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะพยายามทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาอะ ทำให้เขามีชีวิตใหม่นะ ชีวิตเขาก่อนหน้านี้อาจจะดูขมขื่น อาจจะดูเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าที่จะ ออกมาจากจุดที่มันแย่ที่สุดของเขาก็ได้นะคะ เป็นไพ่8ดาบเนาะ แต่ในตอนนี้เขาดีขึ้นเพราะคุณนะคะ เพราะคุณอาจจะเยียวยาเขา นะ แต่ก่อนหน้านี้หมอน้องมองว่าเขาอาจจะ มีระยะห่างจากคุณ หรือพยายามที่จะสร้างกำแพงอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะมาปิดกั้นระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ในตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำให้มันดีขึ้นนะ มีการวางแผนอะไรบางอย่างของเขานะคะ เพื่อที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กับคุณนะคะ ไพ่3เหรียญ หรือแม้แต่วางแผนทางด้านการเงินด้วย ก็ได้นะ ไพ่ The Hermit เนี่ย ในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะดูเงียบๆ หรือว่าเขาอาจจะดูเหมือนเงียบก็ได้นะคะ คุณอาจจะเห็นว่าเขาเหมือนไม่สนอกสนใจอะไรคุณก็ได้เนาะ ไพ่สี่ถ้วยก่อนหน้านี้เป็นตัวคุณที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ ได้ใกล้ชิดเขานะคะ เนาะ แต่ในตอนเนี้ย มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองอาจจะพยายามที่จะเข้าหาคุณแทนนะไพ่สองเหรียญเนี่ย แต่ในตอนนี้เขาเองก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลย เนี่ยหมอน้องบอกว่าเขาพยายามที่จะเงียบ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่สนใจในเรื่องของความรักอะแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยัง คิดถึงคุณอยู่ดีนะคะไพ่แปดถ้วย ด้วยความที่มีการห่างเหินกันนะคะ อาจจะห่างเหินกันเพราะว่าตัวของเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่เหมือนไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะ แล้วก็เหมือนกับตอนเนี้ย โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วแหละนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่เขา จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะกลับเข้ามาแบบกระทันหันเลยนะคะ เนี่ยไพ่10ถ้วยนะ คุณเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเขา เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขานะคะ การมีคุณอยู่อ่ะ มันดีที่สุดแล้ว มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะ คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับ ก่อนหน้านี้เขามีการปิดกั้นเขาหวาดกลัว เขาเป็นคนกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เนี่ยหมอน้องมองว่าเขาอยากที่จะติดต่อเข้ามาและน่าจะมีการติดต่อเข้ามาด้วยนะคะติดต่อสื่อสารกับคุณในกรณีที่เขาเงียบหายไปนั่นแหละนะ ไพ่ Justice เขาอยากที่จะ เข้ามามอบความยุติธรรมและความมั่นคงให้กับคุณนะคะ หลังจากที่เขาได้มีการคิดและก็ทบทวนดีแล้วด้วยนะคะมันไม่ได้เขาไม่ได้มาแบบว่ามาอย่างนั้นเองอะไม่ใช่นะหมอน้องมองว่าเขาอยากที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจของคุณให้ได้นะคะคือทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่มันแฟร์สำหรับคุณนะคะซึ่งก่อนหน้านี้หมอน้องมองว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำอยู่ฝ่ายเดียวนะโอเคค่ะพลังงานที่เห็นในตอนนี้พฤษภกันมังกรราศีตุลนะคะ ไพ่ราศีกุมเมถุนตุล แล้วก็ไพ่ราศีกุมนะคะราศีกัน คุณนะเขามีแนวโน้มที่จะเป็นคู่กันได้เหมือนกันนะเป็นคู่ soulmate นะคะโอเคประมาณนี้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาน้องมานะคะ ตอนนี้มีโปรแบบว่าดูแบบคำถามอยู่นะคะ เนาะแล้วก็แบบ call ก็399 45 นาทีนะคะติดต่อเข้ามานะคะเข้ามาใน inbox ใน TikTok ก็ได้หรือว่าใน LINE แอดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จะพบกับ LINE แอดของหมอน้องนะคะ